ค่ะจากร้าน HLT Stainless นะจ๊ะ อยู่บางบอนพญามนธาตุนะคะ วันนี้พามาชมโต๊ะอเนกประสงค์นะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูนะจ๊ะว่าเก้าอี้ตัวนี้อเนกประสงค์ยังไงสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ลูกค้าเอาแบบที่หนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะ แข็งแรงนะลูกค้าทำจากสแตนเลสสามศูนย์สี่นะคะ เราจะนั่งให้ดูนะว่านั่งออกมาแล้วจะแข็งแรงหรือเปล่าอ่านั่งให้เลยจ้า นี่นะคะ ผู้ชายนั่งน้ำหนักร้อยกว่าโลนะคะ ลูกค้านั่งสบายนะคะ เนื้อที่นะคะ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ ลูกค้าสบายมากนะคะ วันนี้เราเชิญเชิญแขกรับเชิญมานะจ๊ะ <laughs> โอเคค่ะ แบบที่สองค่ะ เดี๋ยวลูกค้าดูนะ ปรับง่ายมาก ไม่เกินห้าวิอ่ะ เปลี่ยนจากอีกทรงหนึ่งเป็นอีกทรงนะคะ อ่ะ ตัวนี้แบบที่สองนะคะ ลูกค้า อ่ะ ช่างลองนั่งให้ดูหน่อยค่ะ ผู้ชายนะคะ น้ำหนักประมาณสองคนรวมร้อยกว่าโลนะคะ ลูกค้า ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างหนักนะคะ สามารถนั่งได้แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ พื้นที่เหลือเยอะเห็นไหมลูกค้า สนใจนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ อ่ะ ที่ HLT ค่ะ ปรับรูปทรงแบบเดิมเลยค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ มันง่ายมาก นี่นะคะ โต๊ะอเนกประสงค์นะคะ เชื่อหรือยังว่าอเนกประสงค์จริงๆลูกค้า สามารถนะคะ นอนได้นะคะ ลูกค้านอนแบบยาวแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่เชื่อนอนเลยค่ะ นอนให้ดูหน่อย ก็มันกว้างจริงๆนะ ลูกค้า อ่า น้องนอนให้ดูได้เลย เห็นไหมลูกค้า <laughs> โอเคนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ที่ร้าน HLT Stainless นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ